สวัสดีครับคุณผู้ชมแฟนช่องมหาเฮงรวยๆนะครับ วันนี้ ผมจะพาคุณผู้ชมมาดูจิ้งจกพา โชคนะ เดี๋ยว จะให้จิ้งจกตัวนี้นะ ไป พาคุณผู้ชมไปดูตัวเลขนะ ว่าเขาจะมีตัวเลขอะไรบ้างที่เขาจะไป นอนหรือยืนอยู่นะ เดี๋ยวลองไปดูนะฮะ โน่นไปไกลแล้ว นี่ฮะคือจิ้งจก กำลังเล็งไปแล้ว กำลังจะไปเล็งตัวเลขนะฮะ เขาเรียกจิ้งจกอีหลีได้นี่ บ่แม่นจิ้งจกปลอมนะฮะ ลุ้นไปพร้อมๆกันว่าจิ้งจกตัวนี้จะเข้าไปอยู่ในตัวเลขไหนนะฮะ เดี๋ยวลองดูนะฮะกำลังจ้อง เลขผมเขียนไว้ทั้งหมดอยู่ ประมาณนี้นะว่าตัวเลขจิ้งจกจะไปพักอยู่ตรงไหน นะฮะ นี่ฮะวันนี้มาเสี่ยงทาย นะกับจิ้งจก นะว่าเพิ่นสิไป พาเราไปดูตัวเลขตัวไหนที่เขาชอบเข้าไปอยู่ นี่ครับ คือจิ้งจก มาดูว่าเขาจะเข้าตัวไหน ตัวเป็นๆนะฮะนี่จิ้งจก นะฮะ หางชี้ที่เลขศูนย์ นะหางชี้ที่เลขศูนย์ นะเราไม่รู้ นะว่า ไปแล้ว นี่ฮะ กำลังชี้อยู่ที่ เลขศูนย์กับเลขสี่ ฮะ นี่ฮะ หางนี่ชี้เลขศูนย์นะฮะ แต่หัวชี้เลขสี่ หางชี้เลขสี่ หัว ชี้ที่เลขศูนย์ นะฮะหัวชี้ที่เลขศูนย์ ก็ ฝาก ก็แล้วกันนะคุณผู้ชม ใครที่ดูคลิปนี้แล้วก็เราใช้วิจารณญาณในการรับชมเอาก็แล้วกันนะ ในการรับชม นะเป็นจิ้งจก นะตัวเป็นๆหางชี้ไปที่เลขสี่ หัวชี้ไปที่เลขศูนย์ นะฮะ อะไรขึ้นนี่ฮะวิ่งมาอยู่ตรงนี้อีกแล้ว นะผมก็ไม่รู้นะเขาวิ่งมาทำอะไรนะ เนี่ย ก็เขาวิ่งอยู่ตรงเลข6ตอนนี้วิ่งอยู่ที่เลข6นะฮะหัวชี้ไปที่เลข0อีกเหมือนเดิม นะนี่ กำลังจะเคลื่อนมาที่เลข4ไหมฮะ ดูว่าเขากำลังจะเคลื่อนมาเลขไหน เขาเดินสายกลางนะ เดินสายกลางนี่ดูว่าเขาจะไปตรงไหนอีกนะ นะ ตอนนี้เขาหยุดอยู่ตรง เขากลับมาคืนแล้วท่านนี่ จ้าเขาเดินไปเดินมาทำไมของเขาเนาะ ก็งงกันนะฮะ นี่ฮะ จับอยู่ที่เลข6เหมือนเดิมอีกฮะ ผมไม่เข้าใจเด้อ นะผมไม่เข้าใจนะฮะว่าเขาจับอยู่ที่เลข6เหมือนเดิมนั่นเนี่ย ดูชัดๆ เนี่ยดูกันชัดๆเลยฮะ จักสิไปอยู่เลขไหนกันนี่เนาะ แต่ทั้งหลายทั้งมวลตรงนี้จิ้งจก แต่ดูเขานิ่งมากๆเลยฮะอยู่ที่หางอยู่ที่เลขนี้นะเขานิ่งมากๆเลยนะ เนาะเขานิ่งมากเลยฮะ ระหว่างเลขนี้เขานิ่งมากๆเลยเขาไม่ไปไหนนะ ผมมาใกล้ๆเขาก็อยู่เฉยนะ หรือว่าจะออก612นะ หรือ912 6กับ9ตัวเดียวกันเนอะนี่คุณผู้ชม ก็ดูนะ นี่ฮะเขามั่นใจมากเขาทับอยู่ที่6อย่างเดียวเขาทับอยู่ที่6อย่างเดียวนะ ก็คุณผู้ชมนะครับโปรดใช้ วิจารณญาณนะฮะ นั่นไปแล้วจากนี้เขาก็ขึ้นไปแล้วนะ นี่ฮะเขาทับอยู่อย่างนี้เลยนะ ดูกันนะอีกนะคุณผู้ชม ชัดๆนะฮะ เขาไม่วิ่งเลยนะนี่ แปลกดีนะ จำนวนทั้งหมดที่เขียนไว้นะฮะเขาก็จะมีที่ไปโนนทับอยู่ก็คือตัวนี้นะจากจำนวน4ช่อง นะที่ผมทำไว้นะเขาก็มาอยู่ตรงนี้ นั่นนี่เขามาอยู่ตรงนี้ เขาหันหางไปที่เลข2หันหัวไปที่เลข6ก็ ขอให้เฮงๆปังๆร่ำร่ำรวยๆนี่ฮะ ผมพยายามขยับนะฮะเพื่อให้เขา แต่เขาก็กอดเลขนี้แน่นเลยนะ นี่ครับคุณผู้ชมนะดู ก็โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม นะ เป็นความเชื่อส่วนบุคคล นะก็เป็นจิ้งจก ก็ออกไปแล้วครับ ไปแล้วครับ ก็มีการยังหันหัวมาที่เลข6นะ จิ้งจกพาโชควันนี้แต่ผม จะพยายามนะเนี่ย เขารักมากคือเลข6นะจิ้งจกตัวนี้เขารักมากคือเลข6นะเขาชอบ สุดๆเลยฮะเขาไม่ไปไหนนะเขาเลข6นะ เขาไม่ไปไหนนะฮะ นี่ฮะเขายืนอยู่ตรงนี้โดยเฉพาะเลยนะฮะ ก็แสดงว่า จิ้งจกพาโชคนะคุณผู้ชม สรุปให้ก็คือท่าน จิ้งจกตัวนี้ชอบ612นะหันหางไปที่6นะหันหัวคาบมาที่เลข2ก็ถือว่าโปรดใช้วิจารณญาณในการ ชมก็แล้วกันนะฮะลำลากันไปนะคุณผู้ชม จิ้งจกให้โชค ไปแล้ว